ไปจีนใช้ Google Maps ไม่ได้จริงไหม และคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกางแผนเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเนยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะเนยมากับพี่จอยมากับจอยแล้วก็มากับเนยขอเชิญพี่จอยเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราอะได้รับคำถามทั้งในจอนอกจอต่างๆมากมายว่าเฮ้ยที่เขาล่ำลือกันมาว่า Google Maps ในเมืองจีนใช้ไม่ได้จริงไหม คลิปนี้จะมีคำตอบจะไขทุกข้อข้องใจ และจะเล่าถึงเรื่องของการเดินทางสำหรับใครที่ต้องการจะไปเซี่ยงไฮ้นะคะ และที่ไปก็คือไปหางโจวนะคะ ก็คือมีสองที่นี้เนาะ เดี๋ยวเราจะแชร์ว่าเขาเดินทางโดยใช้อะไรเป็นหลัก เราควรรถทิปไหม ควรขับรถไปไหม นั่ง Taxi เรียกใช้แอปอะไรนะคะ รวมให้อยู่ใน อี พี นี้แล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยสำหรับการเดินทางอันแรกก็คือการเดินทางที่เซี่ยงไฮ้เขาใช้อะไรในการเดินทางสำหรับไปเดินทางด้วยตัวเอง พี่จอยเชิญเลยค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะวิธีการเดินทางหลักๆของเขาเนี่ยต้องเรียกว่าแบบมีใช้ใต้ดินเป็นหลักค่ะก็คือใช้ตัว
อืม เออ
metro เนาะแล้วก็ต้องบอกว่ารถไฟใต้ดินของเซี่ยงไฮ้ก็คือเขาเรียกว่าแบบใหญ่หลายสายหลายสีแต่ว่าเดินทางสะดวกแล้วก็ราคาถูกมากๆคือถูกมากๆใช่
อืม เออ อืม ใช่ เออ ถูกตกใจอ่ะ ที่บ้านเราแพงกว่าเยอะมากทุกคน
ใช่คือ
เริ่มต้นด้วยประมาณ
ประมาณสามหยวนจนถึงแบบ
โอ้สามหยวนคือ
แม็กซิมัมสุด
สิบห้าบาทอะ สามหยวน
ใช่แม็กซิมัมสุดที่เจอก็คือไม่เกินสิบหยวนอะ
อืม จริง ขนาดไปไกลแบบนอกเมือง
ไปใช่
ไปไปอควาเรียมอะทุกคน
ใช่นั่ง
อควาเรียมไกลมาก
นั่งเป็นแบบเกือบสองชั่วโมงอะยังแค่
เออ
ยังแค่สิบหยวนอะก็คือนั่งสุดแฉะเลยอะนะ
เออ ใช่ เออ ราคาถูกมากนะคะ
ใช่แล้วก็
เมโทรอืม
ใช่วิธีการใช้งานเจ้าตัว Metro อะค่ะก็คือแนะนำจะแนะนำว่าให้ไปโหลดเจ้าแอปที่ชื่อว่า
อืม
Metro Man
อืม
เป็นอันนี้เป็นแอปฟรีนะคะก็คืออ่าพอดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ยให้คุณไปเลือกว่าคุณจะไปที่เมืองไหนคือ
อืม อืม
อ่าในตัว Metro Man เนี่ยมันจะมีแผนที่ของในแต่ละเมืองที่ไม่เหมือนกันเนาะใครจะไปเซี่ยงไฮ้ไปหางโจวไปกวางโจวไปที่ไหนคุณอยากใช้ใต้ดินของเมืองไหนพอดาวน์โหลดเจ้าตัว
อืม อืม อืมอืม
map มาเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็จะมีให้เราเลือก simple ค่ะใช้ง่ายๆเลยว่า from to คุณจะไปที่ไหนล่ะจากขึ้นต้นจากไหนต้นสถานีคือที่ไหนและจะไปสถานีที่ไหนแล้วก็กด
อืม อืม อืม
search แค่นี้ง่ายๆเลยแล้วเขาก็จะบอกหมด
แล้ว แล้วความเป๊ะอะมันมีคำว่า time ด้วยทุกคน
อืม ใช่
จะเลือกเวลานี้ หรือ
พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือพรุ่งนี้กี่โมงอะไรเงี้ยคือละเอียดมากดีมากอืม
อืม ใช่แล้วพอกด search ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นเลยว่าโอเคถ้าสมมติคุณจะเริ่มต้นจากสถานีนี้จะไปยังอีกสถานีเนี้ย
อืม อืม
ต้องนั่งรถกี่สายต้องเปลี่ยนที่ไหนต้องขึ้นสีอะไรอะไรเงี้ยคือ
เออ เออ อืม
metro ของที่จีนอ่ะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าชื่อภาษาจีนบางทีเราอ่านไม่ออกเนาะแม้แต่ว่ามันจะเป็น
อืมอืม
ชื่อภาษาอังกฤษอะการออกเสียงมันอาจจะออกเสียงแล้วเขาเขาก็จะไม่เข้าใจอะหรือเราอาจจะอ่านไม่ถูกว่าแม่งจะออกเสียงว่าไงอะไรเงี้ย
ใช่ๆเออ เออ ฉงฉาง ฉอง หัง ฉง อะไรอย่างเงี้ย เราก็งง <chuckles>
ใช่ใช่เขาก็เลยจะเป็นเหมือนแบบใช้เป็นเรื่องของสีกับอ่าเป็นตัวเลขเข้ามาแทนอย่างเช่นลายสิบสองลายสิบสี่จะเป็นแบบแต่ละลายมันก็จะมีสีประจำตัวของมันซึ่งมันทำให้เราง่ายง่ายมากในการที่เราแบบจะจับสังเกตว่าเฮ้ยไปทางไหนซ้ายขวาลายอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกว่าแบบถึงมันจะใหญ่กว้างมีหลายสถานีมีหลายสายแต่ว่ามันใช้ไม่ยากเลยทุกคน
เออ อืม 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 ใช่ แล้วเขาก็บอกเลยว่า เราอะจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไร
ใช
ระยะเดินทางกี่นาทีกี่กิโลเมตร
่ อืม
คือบอกหมดเลย
อืม ใช่
Transit ตรงไหน แล้วก็มีสีสั่ญลักษณ์เลยเนี่ย
ใช
สีชมพู สีเขียว สีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ก็คือใช้งานง่ายคือ
อืม
คือถ้าแบบทุกคนแบบหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันจะเดินทางยากไหมอะไรเงี้ยอยากให้ลองแบบโหลดมาลองเล่นลอง
อืม อือ ๆ ๆ
search ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจวิธีการใช้งานมันง่ายขึ้นถึงเวลาหน้างานเนี่ยมันจะทำให้คุณแบบใช้งานได้อย่างแบบสะดวกมากขึ้นนะคะ
เออ อืม อืม ๆซึ่งจริง
ประมาณนี้
ๆแล้วอะ ไอ้พวกเที่ยว ท ที่สถานที่ที่เราไปที่เซี่ยงไฮ้อะ ส่วนใหญ่เราเดินทางเกาะเส้นสายสี
อืม สีเขียว
ใช่
ใช
สีเขียว่เป็นหลักเลย
ใช่สีเขียว
อยู่แล้วถ้าแบบ น นอนที่พักหาแบบเส้นสีเขียวนะทุกคน
อืม
เดินทางง่ายดาย สะดวกมาก ไม่ต้องไป ท เอ่อ interchange หลาย ๆ สายเลยอะค่ะ เพราะว่าจุดแลนด์มาร์กที่เป็นแบบไฮไลต์ที่เขามักไปกันน่ะ ก็คือจะเป็นสายสีเขียวเออ
ใช่สายสีเขียวที่ชื่อว่าลายลายลายสองลายทูอะค่ะก็คือหลักๆพวกสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญวัดจิ้งอันถนนหนานจิงลู่
เออ อือๆ เออ
ลุยเจียจุ่ยหรือแม้กระทั่งนั่งยาวไปถึง airport เนี่ยก็คือจะ
ก็สายนี้สีเขียว
ใช่จะยึด main สีเขียวเป็นหลักซึ่งถ้าใครแบบมีที่พักที่อยู่บนถนนเส้นเนี้ยก็คือถือว่าสะดวกคือแทบจะไม่ต้อง
อืม
transit อะไรให้งง
ใช่เออ
เนาะ
ต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเดินทางที่แบบเที่ยวในเซี่ยงไฮ้ด้วย metro เนาะ
อืม เบสิก ใช่
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้เราก็ได้ลองใช้มาเหมือนกันก็คือการนั่ง
อืม ๆ
Taxi ซึ่ง Taxi ที่ที่จีนนะคะมันมีหลักๆแล้วมันแบ่งได้เป็นสองแบบก็คือแบบเออคุณเจอ
อืม
Taxi แล้วคุณก็โบกเอาเหมือนบ้านเราเงี้ยโบกเอากับอีกวิธีนึงคือเราเรียกผ่านแอป
โบกอืม เออ
ข้อดีข้อเสียมันก็มีทั้งคู่มีแตกต่างมากกว่ากันก็คืออย่างเช่นถ้าเราโบกเอาอะโอเคเราขึ้นตรงเนี้ยเราก็โบกเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะต้องเตรียมรูปภาพหรือว่าเตรียมชื่อสถานที่ที่เราจะไปยื่นให้เขาดูก่อนเขาก็จะประมาณ
เออ อืม อืม ๆ อืม ชื่อภาษาจีนเนาะอืม
อืมใช่ชื่อภาษาจีนเนาะเอาให้เขาดูว่าเออคุณจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่าเราอาจจะสื่อสารกับเขาไม่ได้เนาะคนขับ
อืม
Taxi อะเอาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อืมคือคุณต้องมีข้อมูลนิดนึงว่าคุณจะไปไหนคุณจะต้องไปลงที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปปุ๊บก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าจำไม่ผิดมันแล้วแต่รถที่เราโบกด้วยนะคะมันจะมีรถหลายประเภทบนท้องถนนน่ะบางทีถ้าเราโบกรถประเภทนึงมันก็จะสตาร์ทอีกราคานึงโบกรถอีกประเภทนึงก็จะสตาร์ทราคาไม่เท่ากัน
อือๆ ๆ อือ ๆ อือๆ ๆ อืม อืม เออ อืม แต่สตาร์ตไม่ค่อยแพงมากนะอืม
หลักๆมันน่าจะ ใช่ประมาณสิบหกหยวนสิบสี่ถึงสิบหกหยวนประมาณเนี้ยซึ่ง
เออ
ระยะทางอะค่ะ กว่าที่มันจะขึ้นอะ ก็คือบางทีเราไปถึงสถาน ไป ไปถึงสถานที่ที่เราจะต้องการไปแล้วอะ มันยังไม่ขึ้นเลยมิเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ ก็เลยเรียกว่า เออ มันก็ประหยัด แล้วก็เรียกว่าสะดวกสบายเหมือนกันกับการนั่ง Taxi ที่จีนเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นประเภทแรก
อืม
แล้วก็พอเราจะจ่ายเงินอย่างเงี้ย อ่า เขาก็จะมีเหมือน คิว อาร์ ให้เรามาสแกน แล้วก็สแกนจ่ายตามมิเตอร์ไปอะไรประมาณนี้ได้เลยผ่าน
อืม อืม
Alipay อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียก Taxi แบบที่เราใช้การโบกเนาะ
อืม อืมอืม
อยู่ตรงไหนอยากจะขึ้น Taxi ก็โบกเอา กับอีกวิธีนึงก็คือเราใช้เรียกผ่านแอปค่ะ
อืม
แอปนี้จะมีชื่อว่าแอป Didi เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเหมือนแบบเรียกรถเนาะ อ่า feeling like เหมือนแบบเวลาเราเรียกรถผ่าน Grab ผ่าน ไลน์ แมน อะไรเงี้ยค่ะ หลักๆคือเราจะต้องเลือกสถานที่ที่เราจะขึ้นกับปลายทางที่เราจะไป อันเนี้ยมันจะมีความยากของมันนิดนึง คือบางทีอะหมุดในการขึ้นรถของแต่ละที่อะ
อืม
ถ้าเราเลือกแบบหรือดูแบบไม่ถูกอย่างเงี้ย บางทีรถเราอยู่เรารอฝั่งนี้ รถมาอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ย แล้วก็จะหากันไม่เจอ
เออ
อันเนี้ยมันก็จะมีความยากนิดนึง
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วนะคะในการเดินทางข่
ใช
องเรามันก็มีบ้างอ่ะเพราะว่ามันแอปเป็นภาษาจีนใช่ไหมพี่จอยเออ
ใช่ ใช่เอ่อ แอปมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่แบบบางทีอะถนนเมืองจีนต้องบอกว่ามันแบบมันหลายเลนมาก มันกว้างมาก
เออเออ
แล้วแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะมาซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย
เออ เลนไหนอะไรเงี้ยเขาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพอเขาโทรมาหรืออะไรเงี้ย
เราก็คุยกันไม่เรื่องใช่
เราก็คุยกันไม่รู้เรื่องทุกคนเออ
แล้วก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นเธอนั่งใต้ดินได้เธอนั่งซะแต่เธอพูดอะไรกับเขาไม่รู้เรื่องนึกออกปะเออ
อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าถ้าอย่างแบบคุณแบบไปขึ้นแบบรถ Taxi ที่สถานีที่มันแบบสถานที่ที่มันเออ
ไฮไลท์อ่ะเออเด็ดๆอืมอืมอืม
กว้างๆอะไรเงี้ยมันก็จะพอแบบคาดเดาได้อยู่ว่าแบบโอเคขึ้นจากตรงนี้ไปตรงนี้มันอาจจะไม่ยากขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าแบบเออแบบคุณไปอยู่ที่ที่แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าแอปเออแอปมันอาจจะเด้งให้คุณไปขึ้นที่ป้ายรถเมล์ซึ่งมันอยู่ห่างไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ยังงงๆอยู่ว่ามันทางไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คุณพลาดรถ
อืม อืมอืมอืม แลนด์มาร์กเอออะไรอย่างงี้อืม อืมอืม
Taxi คันนั้นไปได้นะคะแล้วก็
อืมอืม
เอ่อในแอปเนี่ยข้อดีคือมันจะขึ้นเลยว่าจะใช้ค่าธรรมเอ่อการเดินทางของคุณอะไปยังสถานที่ปลายทางของคุณอะมันใช้ค่าโดยสารกี่บาท
อืม
อืมแล้วก็มันจะตัดกับตัว
บัตร
Alipay ที่เราผูกไว้เลย
เออ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอ่อเขาจะขึ้นเลขทะเบียนนะคะว่ารถที่เราจะนั่งก็คือเหมือน Grab อะค่ะว่า
อืม
เอ่อรถที่เราจะมารับเราอะเป็นทะเบียนอะไรซึ่งทะเบียนรถที่จีนยาวมากบอกไว้ก่อนว่ายาวมาก
เออหากันแบบเลขอะไรนะอะไรอ่ะ
มี มีเจ็ดแปดตัวอะไรอย่างงี้เออ
อืม แล้วมันมีแบบว่าเราหากันไม่เจอพี่จอยจำได้ปะเคสที่ว่าเราโบกกันไปโบกกันมาแล้วเราก็หาคนขับไม่เจอคนขับก็หาไอ้คนนั่งไม่เจอเขาก็เลย
อืม
cancel อันเนี้ยอันนี้คือเราเสียตังค์ไปเลยปะอันนั้น
ใช่เขากดยกเลิก คือ เหมือน เหมือนตอนแรกอะตัวแอปอะค่ะมันตัดเงินเราไป
อืม เออมันตัดเงินเราไปก่อนเลยเนาะอืม
ใช่แต่ว่าความน่ารักของ Alipay คือเขามีการ refund คืนเงินให้เราด้วย
เวลาที่ payment มันไม่ success
ใช่แต่ว่าอาจจะใช้เวลานะมันไม่ได้คืนทันทีอาจจะประมาณแบบสองสามวันบวกๆอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ ใช่ใช่
หรืออย่างแบบบางทีอย่างเงี้ยเรานั่งรถเรียกรถ
อืมอืม
ผ่านแอป Didi อะค่ะ
อืมอืม
ค่าโดยสารอะมันแบบบางทีมันมีส่วนลดหรือมันมีอะไรอย่างเงี้ยแอปมันก็จะคืนเงินให้เราด้วยนะแต่อย่างที่บอกมันไม่ได้คืนในทันทีทันใดอาจจะผ่านไปวันสองวันแล้วมันก็จะมี
อืมอืม เออ
refund เด้งเข้ามาว่าอ๋อโอเค เอ่อ การใช้จ่ายของคุณผ่านไอ้ตัวการเรียกรถอันนี้มันมี refund เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดีประมาณนี้
อืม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  ใช่ใช่หรืออย่างตอนที่เนยไปซื้อของที่ Miniso แล้วเนยรูดไม่ผ่านหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
อืมอืม
เขาก็มีการ refund ทุกคนถึงแม้ว่าเรารูดไปแล้วเฮ้ยมันตัดเงินฉันไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายคือเขาก็ refund ก็คือจะบอกว่าแอปนี้เขาเขาโอเคเลยนะคะไม่ได้แบบว่ารูดแล้วรูดเลยไม่คืนเงินอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม มันมี มันจะมีเหมือน notification บอกรวบรวมทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ว่าในแต่ละวันน่ะ ที่คุณรูดๆไปอ่ะ
เราใช้อะไรไป
ใช้ไปกับร้านไหน ใช้ไปกี่บาท มีฟรีกี่บาท
เออใช่ history ของ
ใช้ไปตอนกี่โมง
transaction ต่างๆอืม
ใช่ก็คือสามารถมาเช็คได้นะคะโอเค ก่อนที่จะทะลุข้ามไปไกล เรากลับมาที่เรื่องการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
อ่ะ เมื่อกี้เรา recap สั้นๆ ก็คือมีการเดินทางด้วยเมโทร
Metro
การ Taxi การนั่ง Taxi เนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยและน่าจะต้องได้ใช้อยู่แล้ว คือการเดินค่ะ ซึ่ง
เราเดินกันเยอะมากวันสองสามหมื่นเก้าต่อวันทุกคนต่อวันแล้วการพาพ่อแม่วัยหกสิบอัพไปเดินนี่เป็นความท้าทายของเรามากแล้วการพาไปประเทศจีนก็เป็นหนึ่งในความท้าทายแต่ก็ดีเนาะคือการเดินทางก็สะดวกแล้วก็อืม
อืม ใช่ต่อวัน อืม ใช่ คือคือต้องบอกว่าถนนหรือว่า
อืมอืม
ความสะอาดของบ้านเขาเราต้องแบบยกนิ้วให้เลยอะ คือแบบเมืองจีนสะอาดมากเซี่ยงไฮ้สะอาดมาก
ทุกคน นอนกลางถนนได้เวอร์ไหมคือแบบเราว่าฝุ่นไม่มีแบบไม่ฝุ่นนะมีแต่ว่าไม่มีขยะอะไรเหม็นๆอะไรแบบอย่างนั้นนะอืม
อืมใช่ คือถ้าเราแบบไม่ได้เดินเราก็คงไม่ได้เห็นความสวยงาม หรือไม่ได้เห็นว่าเฮ้ย
เออ
เขาแบบเจริญ หรือว่าเขามีแบบ
เขาเจริญมากเขาเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะอืม
วัฒนธรรมที่ดีใช่ คือระหว่างที่เดินตามท้องถนนนะ ยิ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะอย่างเช่นพวกหนานจิงลู่หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
คือแบบคนเก็บขยะก็คือเยอะมาก
เยอะมากตำรวจเยอะมาก security เยอะมากอืม
อืม ใช่ แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่เหมือนแบบมันมีแบบคนทิ้งแบบเศษบุหรี่ แล้วแบบเหมือนเหมือนพอดีมามีอ่ะ
อืมอืม
เขาแบบน่าจะยืนเหยียบไว้ อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วคนเก็บขยะเขาก็คือยื่นที่คีบมา แล้วก็คือคีบจากรองเท้าไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ ก็คือแบบ
อืมอืม
เฮ้ยแบบเป๊ะมาก อะไรเงี้ย
แล้วไอ้ถนนตรงที่วันสุดท้ายที่เราอยู่อ่ะมันก็จะมีรถที่เป็นแบบรถเก็บขยะอะเขาก็จะคอยมาดูดมันเป็นเหมือนเครื่องอัตโนมัติอะพี่จอยนึกออกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ เป็น robot เป็น robot
เดินดูดเออนั่นแหละเออแบบนี้ดี
เออก็คือเรียกว่าแบบสะอาดเดิน
เออ
แล้วถนนก็คือดีไม่ได้แบบเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ทางเดินเรียบ
เออ
แล้วก็แบบวิวดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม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 
แล้วก็ถ้าถามว่าเดินเนี่ยด้วยการเดินหรือว่าจะดู map อะมันใช้ควรใช้อะไรดีหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแบบ
อืม เออ ไอ้ Google Map มันใช้ไม่ได้จริงไหมวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำตอบก็คือ
มันใช้ได้ไหมวะเออ ใช้ได้ค่ะ จริงๆคือมันใช้ได้นะ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่ามันใช้ได้แต่มันใช้ได้แบบไม่สมบูรณ์
มันไม่เสถียรมาก
เออ มันไม่เสถียรมาก หรือว่าแบบเขาเรียกว่าสถานที่บางสถานที่มันอาจจะเคยมีอยู่
เออ
แต่ว่า
แต่มันไม่อัปเดต
ใช่ มันไม่อัปเดต
เออ
เออ คือมัน มัน มันถาม มันใช้ได้แหละ มันยังสามารถมองทิศทางได้มองสถานที่สำคัญสำคัญอะ
อืมอืม
หอไข่มุก หรือแบบตึกใหญ่ๆ ตึกที่มันเป็นแลนด์มาร์กอะมันยังมีอยู่
อืมอืม
แต่ว่าแบบพวกตึกบางทีที่มันเปลี่ยนไปแล้ว อาจจะด้วยสถานการณ์บางอย่างที่เขาอาจจะปิดตัวไป
อืมอืม
หรือเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะทำให้เราหาสถานที่ที่เราต้องการจะไปอะไม่เจอได้ถ้าเราใช้ Google Maps
อืมอืม อืมซึ่งเดี๋ยวคำถามก็คือสำหรับคนที่ซื้อซิมอย่างของเราอ่ะเราซื้อ เราซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เราเปิด โรมมิ่ง มันถึงเข้า
อืม
Google Google Map ได้ แต่สำหรับคนที่ซื้อซิมเข้า Google Map ได้ปะ
ซื้อซิมก็เข้า เอ่อคือ
เปิด Google Map ได้ปะ
คือซิมต้องถามว่าซิมแบบไหน ถ้าซิมเป็นซิม to file แบบของเมืองไทยซื้อไปอ่ะก็ใช้ได้
อืม
แต่ถ้าไปซื้อซิมที่เป็นซิม regis ของที่จีนอ่ะ อาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมอืม
อืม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 
เออ เหมือนอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าที่จีนอ่ะเขาจะมีเรื่องของแบบ social blocking เนาะ คือแบบ
อืม Facebook
เขา เออ Facebook
พวก Google ต่างๆนะคะ
Google อืม
ก็อาจจะเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้เราแนะนำเนอะอย่างที่เราบอกไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ข้อควรรู้ก่อนไปจีนนะก็คือแนะนำให้เปิด โรมมิ่งไปเออก็คือจะสบายเราจะเล่น
ใช่แนะนำให้เปิด Local User
Facebook เราจะลงโซเชียลมีเดียที่เราฮิตๆของเราได้อะนึกออกปะไอจงไอจีอะไรเงี้ยเราจะเล่นได้หมดเลย
อืม
เออ
โอเค กลับมาที่เรื่องของ Google Maps
อืม
ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดเรา เฮ้ย เราลอง เราอาจจะต้องใช้สอง map คู่ขนานกันไป
อืม
ซึ่งถ้า ถ้า ถ้าเป็นสาวก Android
เออ
อาจจะต้อง อาจจะต้องมีความ challenge ยากนิดนึง แต่ถ้า iPhone นะคะ มันจะมีอีกตัวช่วยหนึ่งก็คือใช้ตัว Apple Apple Map
Apple Map อืม
คู่กันไปได้ คือเราอาจจะต้องดูทั้งสอง map คู่ขนานกันไป อะไรประมาณนี้ มันก็จะช่วยให้คุณแบบหาค้นหาสถานที่ที่คุณจะไปได้อย่างแม่นยำมากขึ้น
อืม
ประมาณนี้ กับอีกอันนึง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพอมีทักษะเรื่องการอ่าน
ภาษาจีนเออ
ภาษาจีนได้ ก็แนะนำให้ไปใช้ตัวตัว Baidu Map ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือจะแบบเขาเรียกว่าตรงมาก แบบบอกเลยว่าแบบถนนเส้นนี้มีการทำก่อสร้าง มีไฟแดงอยู่รอกี่นาทีคือแบบ
ละเอียด
ละเอียดยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพวกร้านอาหารอะไรต่างๆมากมายอยู่ในตัว
อืมอืม
Baidu App นะคะ
อืมอืม การเดินทางในครั้งนี้ทำให้เราอยากเรียนภาษาจีนเลยอะ เพราะเรารู้ว่าถ้าเรารู้ภาษาจีนเราฟังเราพูดได้อะ การไปเที่ยวจีนมันจะมันมาก เพราะว่าคนจีนเขาน่ารักแล้วเขา willing ที่จะช่วย แล้วเขาก็พูดเก่ง แล้วเขาก็อยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ แล้วถ้าเราสื่อสารกันรู้เรื่องอะจะมันมาก
อืม อืม
เออ ประมาณนี้
ใช่ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าการเดินทางที่หางโจวก็คล้ายๆกันค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอย่างของเราเนี่ย
อืม
คือด้วยความที่ไปกับพ่อแม่เนาะ การเดินทางหลักๆของเราที่หางโจวส่วนใหญ่เราจะใช้การนั่ง
อืม
Taxi เป็นส่วนใหญ่
อืม
เราก็จะแบบเรียกตี้ตี้ตลอด เรียกตี้ตี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ และสำหรับเนยอ่ะ ไอ ไอเส้นทาง ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานที่ที่เราจะไปที่หางโจวอะค่ะ มันไม่ได้มีรถไฟฟ้าใต้ดินผ่านขนาดนั้นน่ะ
อืมใช่
มันเหมือนมาลงใต้ดินเสร็จมันต้องต่อรถอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คือถ้าคุณจะไปแบบทะเลสาบซีหู ไปแบบแลนด์มาร์คของเขาอย่างเงี้ย
เออ
ก็คืออาจจะต้องเลือกเป็นการนั่ง
เออ
Taxi แทน
ใช่
ใช่
อืม
ประมาณนี้ค่ะหรือว่าก็อาจจะใช้แบบเดินร่วมกันไปอะไรประมาณนี้
อืม อืม ซึ่งการเดินเราก็ใช้แอปเหมือนเดิม เหมือนที่เมื่อกี้เราใช้ที่เซี่ยงไฮ้เลยอืม
อืม ใช่ใช่
อืมอืม
แล้วก็ตัว Metro ถ้าเราจะใช้ Metro ที่หางโจวก็ยังใช้ตัว Metro Man ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดที่จอยบอกอะโหลดเจ้าตัว
อืม
map ของ Metro เขามาก่อน คุณจะไปเมืองไหนโหลด
อืม
map ของเมืองนั้นๆมาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มากดเลือกเอา
อืม
ใช้งานได้เหมือนกันเลย
อืม อืม
อืม โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเสริมให้อีกนิดนึงก็คือที่ที่เราสังเกตมาคืออย่างตอนแรกอะที่หางโจวอะเรา
อืม
เราไปถึงใช่ป่ะแล้วโรงแรมของเรามันต้องข้ามถนนไปเว้ยเราก็ไม่รู้เราก็ข้ามแบบข้ามทางไปเหมือนคนปกติแต่ปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าเขาทำเป็นอุโมงค์ทางลอดคือถนนเมืองจีนอ่ะมันแบบมันกว้างใช่ป่ะมันมีประมาณแบบฝั่งละสี่เลนอย่างเงี้ยก็คือรวมกันก็คือประมาณแปดเลนอ่ะ
อืมๆเออๆ
แล้วเวลาเขาขับอ่ะด้วยความที่เขาเป็นแบบขับเขาเรียกว่าพวงมาลัยขวาเราก็เดี๋ยวมันบางคันก็ขับชิดขวา
ขวาหรือซ้าย
เอ่อพวงมาลัยเออพวงพวงมาลัยซ้ายใช่เป็นพวงมาลัยซ้ายเนาะแล้วก็มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์มีสกูตเตอร์มีจักรยานมีรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมากันทีแล้วก็คืองงมากอะไรอย่างเงี้ย
พวงมาลัยซ้ายดิเออ อืมๆ ใช่ สรุปก็คือไม่เหมาะกับการ road trip อย่างแรง
ใช่คือถ้าแบบคุณคิดจะขับรถที่เมืองจีนก็คือไม่แนะนำเพราะว่ามันถนนมันงงมาก
เออมันแอบอันตรายนิดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ความอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ มันก็ไม่ถึงอันตราย คือมอเตอร์ไซค์อะทุกคนมันเงียบมาก
อืม
เงียบกริบไม่ได้ยินเลย เพราะว่าเขาใช้เป็นมอเตอร์ไซค์แบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับบ้านเราที่
อืม
แอ๊น ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย นึกออกเปล่า
ใช่มีเสียงอะไรอย่างงี้เราอาจจะแบบ
เออมัน ถ้าไปแบบเวียดนาม
อืม
อย่างเงี้ย เราจะได้ยินเสียง ปี๊ด ๆ ๆ ๆ ตลอดเวลานึกออกเปล่า
อาใช่แล้วคือถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าที่หางโจวอะถ้าเราเดินแล้วเราไม่ทันดูอะบางทีอะบางฟุตบาทอะรถมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมาขี่ได้
อืม อืม เออ
เออเขาจะมีเป็นช่องสำหรับจักรยานกับมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเออไม่รู้ว่าแบบจะมีรถมาตามหลังไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ๆจะบอกว่าที่นู่นอืม เออ ๆ
แล้วก็ที่ที่แนะนำคือให้มองทางดีๆเพราะว่าบางที่อย่างที่เราไปที่หางโจวอะเราสามารถลงเป็นเหมือนอุโมงค์ใต้ดินอะเพื่อข้ามถนนได้มันก็จะปลอดภัยมากกว่า
อืม จะบอกว่าที่ ที่จีนนะคะ เขาก็จะมีเหมือนบริการในการเช่าจักรยานเออมันก็จะมีหลาย
อืม
ๆ เจ้าที่แบบ โอเค เราปั่นจักรยานจากสมมุติที่พักเราไปที่ เอ่อ สถานีรถไฟฟ้า อะไรแบบเนี้ย ก็แต่เราอะไม่ได้ใช้บริการเรื่องจักรยานเลย
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลความรู้เรื่องนี้นะคะ แต่ว่า เอฟ วาย ไอ ไว้สำหรับสายแบบนักปั่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือลองหาข้อมูลดูนะคะ
อืม
คิดว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ฉันชอบแบบว่าการปั่นจักรยาน อะไรแบบนี้แล้วคืออากาศบ้านเมืองสะอาด
อืม
อะไรเงี้ย มันก็ มันก็ล้อไปตามแบบว่าบรรยากาศเนาะ ก็ดีอยู่เหมือนกันนะคะอืม
ใช่ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วค่ะของ อี พี นี้ที่เราจะมาพูดถึงกันว่าไปจีนเนี่ยมันใช้ Google Maps ได้จริงไหม
เออ แล้วก็ขอเสริมนิดหนึ่งเรื่องของ Metro อะ คือการที่เราสแกนก็คือใช้ Alipay เมื่อกี้ง่ายๆ
อืม
สบายๆเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งของการเข้าออก Metro อะค่ะ เขาก็จะมีการให้เราอะถอด เอ่อ ถอดเป้หรือเครื่อง
อ่าเขาเรียกว่าเป็นสแกนสแกนกระเป๋าก่อนเข้าทุกสถานี
อืมเออ ทุกครั้งทุกสถานี
ใช่ อืม
ใช่ แบบเผื่อแบบเรามีของอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นความ ความปลอดภัย security เอาไปเลย
สิบเต็ม
สิบเต็ม เอาไปเลย สิบ เต็ม คือปลอดภัยมาก
อืม
อืม ก็น่าจะจบแล้วนะคะ
ใช่
สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ และสำหรับใครที่คิดว่า เฮ้ย คลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ กดปุ่มไลค์ กดปุ่ม subscription นะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาที่เราอัพคลิปใหม่ที่มีความรู้แน่นๆแบบนี้นะคะ เอามาตั้งใจจะแชร์ให้กับคนที่จะวางแผนเที่ยว คนที่แบบ เฮ้ย ฉันไม่ชอบไปทัวร์ ฉันอยากไปเที่ยวด้วยตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย เพราะว่าเราวางแผนกันจริงจังมาก เออ แล้วก็ตั้งใจจะทำให้ประสบการณ์ในการเที่ยว ของทั้งตัวเองแล้วก็คนที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีสุดๆไปเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในตอนที่เราหาข้อมูลไปจีนอ่ะ คนไทยที่ไปจีนแล้วออกมาทำคลิปอ่ะอาจจะมีไม่มาก เพราะมันเหมือนอาจจะมีไม่ได้กี่ช่องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าคลิปนี้ของเราแล้วก็หลายๆคลิปที่เราไปจีนแล้วก็เอาข้อมูลมาแบ่งปันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนยกับจอยก็ไปแล้วขอบคุณมากๆ แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ไอตัวน้องคนนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้นี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะบอกไว้ที่ตรง subscription เนาะว่าจะมีวิธีการขอแผนเที่ยวนะคะ ที่เนยกับพี่จอยทำมาแบบ เจ็ดสิบ หน้านี้ยังไง
ใช่ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ที่ description นะคะ
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
พบกันใหม่อี
อีพีหน้า
พีหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย